วัสดีครับผู้รับชมทุกท่านครับวันนี้เราจะมาพูดต่อเรื่องคลิปที่3นะครับภาคต่อเนื่องของระบบ imou นะครับ ตัวนี้เป็นบริษัทรองของ Dahua นะครับก็คือ ผมก็ใช้ของ Dahua มานานมากทั้ง Dahua ทั้ง HIS เนี่ยครับใช้ตั้งแต่รุ่น 480 เส้นนะครับเอาแล้วก็ว่าย้อนไปหลังก็10 กว่าปีที่แล้วแล้วกัน ครับรุ่นสาย RJ6 เดี๋ยวนี้เขาส่วนมากใช้สายแลนกันหมดแล้วนะครับก็รุ่นดึกดำบรรพ์นะตอนนี้เรากลับมาถึงเรื่องเข้าเรื่องกันวันนี้เราจะมาพูดมาถึงเรื่องของ imou นะครับตัวนี้ ตัวเนี้ยวันนี้ผมสั่งมา 3 ตัวนะคือ imou ตัวที่มันแบบหมุนได้ แต่ตัวนี้เป็น fix นะแล้วตัวนี้เป็น two way แต่ตัวนี้ไม่ใช่ two way นะผมย้ำนะครับไม่ใช่ two way นะครับมาดูสเปคก่อนว่าสเปคกล่องมีอะไรมั่ง นี่เขาเรียกว่า bullet นะครับ ตัว bullet ตัวเนี้ยมันจะมี2เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันแรกคือเวอร์ชัน standard นี่คือเวอร์ชัน standard นะครับถ้าเวอร์ชัน เขาเรียก standard คือรุ่น F 22P นะครับแต่ถ้ารุ่นไม่ใช่ standard คือเป็น full color สี 24 ชั่วโมงเขาเรียกว่า F 22 FP ครับคือ full color full picture นะครับนี่คือลักษณะเป็นนี้คือทนแดดทนฝนนะครับ waterproof นะครับ แล้ว ใช้ remote view นะครับแล้วก็สามารถฟังเสียงอะไรได้นะครับสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ได้นี่สามารถใช้ USB ก็ได้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็Human Detect นะครับแล้วก็มี SD Memory ข้างในใช้ Wi-Fi หรือจะใช้แบบผมก็ได้นะครับก็คือผมใช้ต่อสายแลนเอา นะครับเพราะบางจุดเนี่ยสัญญาณ network มีปัญหากันผมก็จะใช้งานไม่ได้นะครับคราวนี้เนื่องจากว่าตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัว two way นะผมก็จะพูดเร็วนิดนึงนะเพราะว่าหลักๆเนี่ยผมต้องการใช้ two way มากเลย System ตัวเก่าตัว backup ผมเนี่ยเป็นพวก V-Star พวกเนี่ยจะเป็น two way เน้น two way เป็นหลักนะครับแต่คราวนี้เรามาดูว่าเฮ้ยแล้วมันต่างอะไรไอ้3เจ้าตัวเนี้ยนะ ผมอัพวิธีการดาวน์โหลดไอ้วิธีการ เขาเรียกว่าอะไร การเพิ่มกล้องนะคุณก็กดบวกเข้าไปนะครับแล้วก็สแกนที่ตัวบาร์โค้ดตัวนี้นะครับ มันก็จะเข้ากล่องคุณว่าแล้วคุณใส่ตามทำตาม step เข้าไป step by step นะครับผมเรียกว่า step by step กันไม่ยากอย่างที่คิดคือกล้องตัวนี้นะครับเนื่องจากว่ากล้องตัวนี้เป็นสีกลางวันแล้วกล้องคืนเป็นขาวดำนะเป็นรุ่น standard นะครับถ้าเป็นรุ่นหนึ่งคือรุ่น FP นะ Full Color หน้าตาคือเป็นแบบนี้นะครับวิธีการใช้งานก็เข้ามาปุ๊บก็เป็นตัวนี้ผมก็จะกด ฟังเสียงนะเดี๋ยวผมให้กดฟังเสียงดูแล้วกันนะ ทดสอบ 1 2 3ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหม นี่คือ กล้องที่เป็น two way นะเฮ้ยนี่เป็น one way ครับขอโทษครับตัวนี้เป็น one way one way two way จะต่างกันตรงนี้นะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็น two way หน้าตาเป็นยังไงผมกดดูฟอนต์2ครับเนี่ยมันจะมีคำกดว่าพูดคืออะไรกดคำว่าพูดนะ เดี๋ยวฟังดูนะครับ สวัสดีครับ เห็นไหมกล้องนี้มันพูดได้สวัสดีครับ ติดต่ออะไรครับ วางของที่ตะกร้าเลยครับ วางไว้ที่หน้าบ้านไม่ต้องเข้านะครับ นี่คือ two way นะครับ ผมแนะนำยังไงก็เป็น two way เป็นหลักนะ ตัวนี้คือเอาไว้ดูแลส่วนบางจุดเท่านั้นนะครับ ที่เป็นจุดอับหรือจุดอะไรที่มันสายไม่ถึงสายแลนสะดวกกว่า หรือบางทีจุดที่อะไรเดีย จุดที่ไม่เดินสายแลนนะแล้วก็มีสัญญาณ Wi-Fi ผมแนะนำให้ที่โล่งนะ แต่ถ้าในออฟฟิศทำงานนะ มันจะตีกับอะไร อะไรที่เป็น 2.4 2.4G มันจะตีกันหมดเลยนะครับ เพราะว่าความถี่มันเป็นความถี่เดียวกัน คือที่ตีกันคือโทรศัพท์ไร้สายครับ ผมบอกเป็น 2.4G ของพวก Panasonic ของอะไรก็ 2.4G หมด แล้วมีอะไรอีก มีเมาส์ 2.4G แต่เดี๋ยวนี้เป็นเมาส์บลูทูธละคงไม่มีปัญหาแล้วล่ะ สมัยก่อนเนี่ยมีเมาส์แบบนี้ แล้วตัวนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ memory ใส่ด้านในตัวนี้นะครับ อยู่ข้างในแล้วตัวนี้เป็นเสา สามารถต่อสายแลนได้ นี่ต่อสายแลนนะครับ ก็ทางนี้ทั้งนั้น ก็ซอฟต์แวร์หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปตัวที่เป็นดอ3นะ โอเค ดอ3คือตัวนี้มันจะไม่มีโหมดคำว่าพูด แต่เป็น HD กับไม่ HD ถามว่ามีโมเสสอีกหรือเปล่า ผมตอบว่าน้อยมาก เพราะว่าตัวนี้เป็นสายแลน มีเหมือนกันนะ แต่ว่ามีไม่มากเท่าที่ควรนะครับ ตัวนี้เป็นโหมด standard นะ สังเกตไหมเนี่ย แล้วมันเร็วเท่ากันนะ 1 2 3เห็นไหม แต่ถ้าเป็นโหมดที่เป็นแบบ HD นะ เราก็เปลี่ยนเป็นโหมด HD ตรงนี้ มาดู HD นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ความถี่มันจะ smooth กว่านะ เราก็จะเปลี่ยนระบบ system เป็นตัวใหม่ เป็นรุ่นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอะ ซอฟต์แวร์มันก็เหมือนกันนะ ตั้งค่าอะไรต่างๆ สามารถอัปเดตในคลาวด์ได้นะครับ Detection แจ้งเตือนตรวจจับคลาวด์เก็บข้อมูลในเครื่องนี้ ตัวนี้สามารถใส่ SD ได้ด้วยนะ แล้วก็ Wi-Fi ตั้งค่าที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าอื่นอย่างเช่นว่าตั้งค่าอื่นเนี่ยที่ใช้ส่วนมากก็คือปิดสถานะไฟ ปิดไฟไม่ให้ไฟมันโชว์ เห็นไหมครับ เนี่ย ปิดไฟมันไม่ให้ไฟมันโชว์ สังเกตไหมปิดไฟไม่ให้มันโชว์เข้านี้ครับ ก็ประมาณเท่านี้เป็นหลักนะครับ ก็หมุนภาพ แต่ว่าตัวนี้ไม่น่าจะหมุนภาพนะเพราะว่าไม่ได้กลับหัว มันกลับหัว มันใช้แป้นกลับหัวได้ เลยไม่ต้องใช้ตัวหมุนภาพนะครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แล้วอย่าลืมอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมอัปเดตลงเครื่องใหม่เนี่ย มันเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน16 อยู่ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน17 แล้วนะครับ ก็อัปเดตเฟิร์มแวร์กดอัปเดตได้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วเป็นการที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับพวกรุ่น imou ตัว Bullet 2C นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น FP 22P นะครับ ก็คือเป็นรุ่น standard นะครับ คือ ขาวดำกลางวัน เอ้ยไม่ใช่สีกลางวันกลางคืนสีดำนะครับ เป็น IR Infrared 20 เมตรนะครับ แต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งคือ F22 FP ก็คือเป็น Full Color นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขอบคุณที่รับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ สวัสดีครับ